เอาละทุกคน ตาเดียวจบ ฉันขอเดิมพันหมดหน้าตัก พร้อมมอเตอร์ไซค์คันเก่งของฉันอีกหนึ่งคัน
เดิมพันด้วยรถเลยล่ะครับ <laughs> ระวังจะหาทางกลับบ้านไม่ถูกนะ <laughs> เฮ้ย คุณแฮงค์คุณกำลังทำอะไรอ่ะ
จะเปลี่ยนไพ่เหรอ
ปะเป้า ปะเป้า ตายแล้วว่ะกูดันหยิบผิดซองจนได้
ให้ตายสิ จะโกงทั้งที ใช้ไพ่เด็กมาโกงเนี่ยนะ